ท่าไม่ดีแล้วครับทางด้านของบัวแก้วครับเอามีสะดุ้งครับเอาเป๋เป๋เอาโหลเรียบร้อยครับโดนนับครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำลายในเทปนี้ครับเราจะพาไปชมไฟต์การชกของบัวแก้วออกกิจเกษมซึ่งถ้าใครเป็นแฟนมวยช่องทูครับก็น่าจะพอคุ้นหูกันอยู่บ้างนะครับโดยในไฟต์นี้ครับจะเจอกับดาวรุ่งเขมรติดตามรับชมครับคู่นี้นักมวยไทยโดนเตะขาแทบลากจะสามารถเอาตัวรอดกลับไทยได้หรือไม่และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมปี 2024 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2567 นะครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับนั่นคือบัวแก้ว สส.ปกรณ์ครับเจอกับริธีโซเซนนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านครับคู่นี้ต่อยในพิกัด 60 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ ข้อมูลส่วนตัวของทั้งคู่นะครับ บัวแก้ว สส.ปกรณ์ครับหรือปกติชกออกตู้ช่องทูนะครับใช้ชื่อว่าบัวแก้วออกกิจเกษมครับ170 เซนติเมตรครับส่วนสูงอายุ 25 ปีครับริธีโซเซน 19 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรมุมแดงครับ เดินเข้าหาก่อนครับบัวแก้วมาสักนี่จะสักเต็มหลังเลยนะบัวแก้วนะ พยายามจะถีบที่บริเวณขาหน้าครับแหมภาพอาจจะกระตุกไปนิดครับต้องขออภัยแฟนๆด้วยครับ ถีบครับแหมนี่ชิงจังหวะกรรมการว่าไงครับชกกันหน่อยชกกันหน่อยแม่เตือนเหมือนเมืองไทยเลยครับ ยกแรกก็ยังว่านะครับทั้งไทยทั้งเขมรครับก็ส่วนมากจะดูเชิงครับ ขยับเข้าหาครับทางด้านบัวแก้วครับจังหวะนี้ครับยิงหมัดซ้ายไป ได้เสียวครับ มันโดนไม่เต็มดึงหลบ ก็ยังเป็นฝ่ายเดินนะครับบัวแก้ว หาจังหวะอยู่ครับนี่ครับสับขาไป ก็เหลือไม่กี่วิครับจะหมดยกนะครับสับขาคืนเหมือนกันครับทางด้านของโซเซนครับ ยิงหมัด ขวาหลังครับ ขยับเข้าหาครับ โซเซน หมดยกก่อนครับยกที่2ครับ มาเลยนะครับโซเซนเป็นฝ่ายเดินแล้วครับตอนนี้เพราะว่าแหม่ชกในเขมรนี่มันเป็นมวยรันไม่ได้นะ เป็นมวยรันเดี๋ยวคนเขาว่าเอาครับ ขยับเข้าหาครับโซเซน กระแทกยับวางแข้งอีกทีครับแหมแลกแข้งกันแล้วครับแหมเหมือนว่าทางโซเซนจะเตะเข้ากว่าด้วยครับเตะเจาะยางไปหนึ่งทีครับโซเซน เน้นไปที่บริเวณช่วงล่างครับ ถีบครับ ยังเดินเข้าหาครับสับศอกไปหนึ่งทีโซเซนมวยเขมรนะครับมวยกัมพูชานะครับ แทกไป จังหวะนี้ครับเน้นไปที่ช่วงล่างอดโดนแข้งของทางด้านบัวแก้วเหมือนกันครับ เป็นฝ่ายเดินครับแล้วเหมือนจะเดินเต็มสูบเต็มกำลังด้วยครับนี่ครับโอ้ออกเป็นชุดครับ มาชุด 1-2 ตามด้วยการเตะเจาะยางโอ้จับสับศอกครับโอ้โหดอกนี้ ได้เสียวเลยครับโซเซน ลุกใหญ่ครับบุกใหญ่ครับแม่กะจะปิดเกมแล้วครับ จังหวะนี้โดนซ้ายของนักชกไทยไป อย่างเดินครับโซเซนเน้นช่วงล่างครับแม่มีสะดุ้งเหมือนกันครับ บัวแก้วมีสะดุ้งเลยครับแม่ยางแกเป็นยังไงครับเอ้าดึงหลบครับแล้วคืนด้วยแข้ง แม่วืดเหมือนกันครับโดนเจาะยางเหมือนกันครับอ่ะโจทักท่าไม่ดีแล้วครับทางด้านของบัวแก้วครับเอามีสะดุ้งครับเอาเป๋เอาโลเรียบร้อยครับโดนนับครับ แม่บัวแก้วครับ ไม่ปกติเราจะเห็นนักชกกัมพูชาโดนเตะเจาะยางนับครับแต่ครั้งนี้ครับนักชกไทยโดนนับไปแล้วครับอ้าวจะรอดไหมนี่ส่วนมากนี้นักมวยโดนเตะเจาะยางนี่ รอดค่อนข้างยากครับ นับไปเรื่อยๆครับกรรมการ โซเซนนี่จะมาจ่อรอเลยครับรอนะครับรอซ้ำขวางแล้วเสียบ เน้นไปที่ช่วงนี่ครับบริเวณนี่ครับขาซ้ายของนักชกไทยครับซ้ายที่โอ้ยมีก้นเตี้ยมีเตี้ยเลยครับอีกทีครับโอ้โหเน้นๆหลายทีเหลือเกินครับไม่จะรอดไหมนี่บัวแก้ว ซ้ายนี่ทำงานชักไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ต้องแม่หันลีหันขวางครับบัวแก้วจะรอดไหมนี่เหลืออีกนาทีนะครับ โอ้โหแล้ว โซเซนนี่ก็มาเป็นชุดครับหมัดชุด1 2สับศอกแล้วก็ลงล่างเลยครับ พยายามจะใช้แข้งซ้ายนะครับขาที่เจ็บเนี่ยนะครับ เป็นการสาดแข้งคืนครับ แม่ป้องกันด้วยแล้วก็ลุกด้วยครับจับในของตี แม่ จับรัดล่างครับทางด้านของโซเซนครับพยายามจะรัดใต้ปีกตีครับกรรมการก็แยกครับ แม่ยังซ้ำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับทางด้านโซเซนโอ้นี่ครับโดนแล้วสะดุ้งครับโดนแล้วสะดุ้ง เตะวืดครับโดนแล้วสะดุ้งครับแม่ก็อยู่ที่ใจของบัวแก้วครับจะยังไงครับของแล้วตีครับเน้นวงในแก้โดยการเน้นวงในครับเสียบของล็อกรัด โซเซนรัดใต้ปีกแล้วก็ตีซอยๆครับแม่เหลืออีกไม่กี่ วินาทีครับจะหมดยกแล้วครับยังเดินครับ ยังเดินครับเน้นไปที่ช่วงล่างนะครับสับศอกครับแม่บวกกันดอกนี้ครับกับหมดยกพอดีครับ โอ้โหรอดจนได้ครับทางด้านของบัวแก้วครับ ลุยครับบัวแก้วขึ้นยก3ลุยครับลุยแหลกแล้วตอนนี้จับในเสียบของแล้วเสียบเอาคอมาเสียบ ของมาแม่แทงและขวางครับดอกนี้ กรรมการแยกครับโดนนับไปหนึ่งนับแล้วครับในยกที่2ครับบัวแก้วครับยกนี้ต้องเร่งทำคะแนนครับ จับใน ทิ้งหมัดสาดแข้งอ้าวแม่เหมือนโซเซนเองจะค่อนข้างจะอ่อนแรงครับไม่รู้ยกที่แล้วนี่เร่งมากไปครับ ของตีพยายามจะบิดเสียบอีกทีครับ โอ้ เหมือนจะเริ่มอ่อนแรงนะครับสำหรับทางด้านของโซเซนครับ พยายามจะเดินครับเดินจับเสียบครับโอ้โห จับปุ๊บแกเสียบแล้วต่อยเอาทำท่าตัวงอทำท่าไม่ดีครับโซเซนพยายามจะบวกศอก พยายามจะบวกศอกเสียบอีกทีครับขวามาแล้วยัดอีกทีครับเสียบอีกทีหันตูดเอาโอ้โห หันตูดอย่างนี้ต้องนับครับโอ้โหจนได้ครับบัวแก้ว เอานับคืนมาจนได้ครับโอ้โห โดนนับแล้วครับตอนนี้โซเซนจะเอายังไงต่อเดี๋ยวดูครับ แม่แล้วดูเหมือนว่าแกไม่สู้ในครับโดนในแล้วแม่ทำท่าไม่ดี ก็แม่ภาพนี้อาจจะตัดซ้ำไปหน่อยครับต้องขออภัยนะครับ อ่ะ นับไปนับไปอ้าวลุยกันใหม่ลุยกันใหม่อ้าวพร้อมลุยอ้าวลุย เดินครับเดินหาครับสาดแข้งก่อนนะครับทางด้านบัวแก้วพยายามจะสาดแข้งแล้วหาจังหวะจับในครับ จังหวะนี้ครับเสียบครับเสียบเลยครับหนึ่งที เดินเข้าหาครับบัวแก้วแหมมันต้องเอาคืนครับยกทีแล้วนี่ เสียนับไปยกนี้ได้นับคืนครับเสียบที่เอางอตัวเรียบร้อยครับนอนอ้าซ่าเลยครับโอ้โห เอาไงต่อโซเซนโอ้โหนี่นอนดูแกนอนอ้าซ่าอ้าปากหวอเลยครับเอาไงเอาไงต่อโอ้โห ต้องลุกขึ้นมาเจ็บต่อครับ แม่ยกนี้ยกเดียวครับบัวแก้วครับกอคืนครับเอาคืนสองนับซ้อนๆครับ อ้าวหมดยกพอดีครับโอ้โห แม่ชัยชนะของบัวแก้วนี่มันลำไรแล้วครับเห็นลำไรครับต้องเดินครับต้องเดินครับ พยายามจะสกัดด้วยการสาดแข้งครับ ทางด้านของโซเซนสาดแข้งครับเตะไปเตะไปเตะติดบังโดนควักคอเสียบ โดนเสียบอีกทีครับโอ้ยงอตัวงอตัวมันเสียบอีกทีครับ ยัดไปอีกทีครับ เสียบลากมาลากมาเสียบโอ้เรียบร้อยครับแม่ลูดจนได้ครับนับที่สามตามมาเอาพี่เลี้ยงสะกิดบอกลูกไว้ลูก หมดยกที่สองกูต่อเก็บมาเยอะลูกไว้ลูกโอ้ยกูต่อเก็บมาเยอะโอ้ยไม่ลุกเดี๋ยวกูเรียบร้อย กรรมการนับไปนับไปเรื่อยๆครับนับไปเรื่อยๆนับที่สามครับไม่รู้ว่ายกนี้นี่โซเซนจะรอดหรือเปล่าครับเดินเข้าหาครับอู้พยายามจะฤาษีบทยา เดินครับขวาลัดล็อกตีโอ้หันตูดครับเป็นมวยประเทืองแล้วครับเป็นมวยประเทืองไปแล้วครับทางด้านของโซเซนเอาลุยต่อครับจับในขวาล็อกตี โอ้โห โซเซนนี่แทบจะอยากจะให้ระฆังมันดังเร็วๆเหลือเกินครับตอนนี้โดนศอกเรียบร้อยครับนอนอ้าซ่ากรรมการขี้เกียจนับจับแพ้แล้วครับ โอ้โห โดนศอกขวาของนักชกไทยครับบัวแก้วครับเรียบร้อยครับนอนอ้าซ่าครับ ไม่น่าไปเตะขาได้นับก่อนเลยโอ้เรียบร้อยครับ นี่ครับบัวแก้วก็เข้าไปขอโทษครับ โอ้โห ยกสองครับบัวแก้วโดนนับก่อนนะครับหลังจากนั้นครับยกที่สามทางด้านบัวแก้วครับได้นับคืนครับสองนับ แล้วก็เนี่ยครับ มานับคืนอีกสองทีครับแล้วก็ทีที่สี่ครับก็กรรมการก็ขี้เกียจนับครับจับแพ้เป็นที่เรียบร้อยครับคู่นี้ครับบัวแก้ว สส.ปกรณ์หรือบัวแก้วอ้อกิจเกษมครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของฤทธีโซเซนนักชกกัมพูชาไปในยกที่4นี่เองครับ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ